สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ยุคอุตสาหกรรมกันนะครับ ตอนนี้เอ่อ การเงินเริ่มกระตื้นขึ้นมาครับ ลบหกสิบแล้ว อ้อมี New Discovery ไปเปิดเจออะไรมา เกาะกระต้อยหนึ่งอืม ไม่เป็นไร ดู quest กันก่อน Worker ร้อยห้าสิบ งั้น อันนี้ก่อนเลย นี่ เอ่อ เป็น clay นะฮะ
Stand to attention for the boss.
Worker ลดไปเยอะพอสมควรเลยต้องรีบ เสริมสร้าง
With several passionate young reporters enlisted, our publishing house is already well underway.
อ้ายไม้หมด ไม่ทันใจอย่างนี้ต้องนำเข้าครับ บายมาเลยห้าสิบอัน เออ ไม่มีตังค์มัน สร้างไม่ทันใจวัยรุ่นเอาเสียเลย นี่ อันนี้ก็ต้องใช้ ไม้ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มุมนี้ปุ๊บ โอเค แล้วก็สร้างแปลนอันนี้ไว้ก่อน Brick Factory โรงงานทำอิฐนะฮะ โอเค ตอนนี้ไม้มาแล้ว ไม้มา สี่สิบห้า อันแล้ว นำเข้ามาแล้ว สร้างต่อได้เลย ผมจะขยายพนักงานขยายคนก่อนดี quest ให้เอ่อสร้าง trade union ก็คืออันนี้นะครับ trade union จะเป็นเหมือนเอ่อเอาไว้สำหรับ สร้าง เป็นเป็นเหมือน buff buff เพิ่มอะฮะ เออเดี๋ยวมาลองดูกัน ต้องการอะไรเนี่ย ต้องการไม้ ยี่สิบห้า แล้วก็อิฐห้านะฮะ ตอนนี้มีอิฐอยู่ห้าอัน เดี๋ยวสร้างอันนี้ไปก่อน อึ๊บ เพื่อนๆจะเห็นในวงนะฮะ ก็คือถ้ามีเอ่อพวกสิ่งก่อสร้างในวงก็จะได้รับ buff ของไอ้เจ้า trade union ตัวนี้นะครับ ถ้าผมเลื่อนขึ้นไปหน่อย จะดีกว่าไหม อ่ะ เดี๋ยวลองดู กด กด กดพื้นที่รกร้างครับ พื้นที่รกร้าง กดได้กดเลย ไม้ ต้องการแปด โอเค สร้างได้แล้ว โอเค แล้วก็ เอ่อ สร้าง อันนี้อีกได้ไหม อีก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คนก็ต้อง เอามาเท่านี้
Our editorial section is sure to grow along with your city.
โอเค นี่สร้างไปเลย
We are fine-tuning the first issue as we speak.
อ่า ตอนนี้ เป็นไงเงินบวกแล้วครับ พอเราอัปเกรดเป็นไอตัวเนี้ย ก็จะได้เงินรายรับเข้ามาเพิ่มนะฮะ ไหน ไหน ดูตรงไหนได้ดี นี่ไง Resident หกสิบห้า คนนี่ รายรับสำหรับ Farmer สี่สิบสี่ หลังได้แค่ สี่ร้อย แต่นี่ สิบสอง หลังได้มา สองร้อยยี่สิบ นะ อืม ระหว่างที่เรารอไม้นะฮะ เราสร้างแปลนหมูไว้ก่อน โรงเลี้ยงหมู โรงเลี้ยงหมู จะสร้างได้ทั้งหมดห้าอันนะ หนึ่ง สอง สาม อะไรนะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องแบบนี้ นี่ สมมาตรพอดีเป๊ะ แล้วก็ อันนี้ ตั้ง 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 นอน นอน Copy หมุน โอเค เดี๋ยวเอาวางไว้ใกล้ๆ แล้วก็ครบ ยี่สิบห้า ยัง ยังไม่ครบ โอเค ครบพอดี ไปเลย ให้ใส่เนี่ยฮะ มันจะให้ใส่ไอ้ตัวนี้ quest นะฮะ เอ่อ ไอเทมชิ้นนี้นะฮะ จะเพิ่มการผลผลิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเพิ่มค่า เอ่อ ซ่อมบำรุงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Eldest, you outdo yourself.
ก็ใส่ไว้ ทำตาม quest เฉยๆนะ แล้วก็ถอดออกซะ เพราะว่าตอนนี้บวกเจ็ดนะฮะ ถ้าถอดออกจะเป็นบวกสิบครับ โอเค มันจะเสียตังค์เพิ่มนั่นเอง ผมไปช้าออก เอาละ ตอนนี้เราก็ได้หมูมาแล้ว แล้วก็ worker worker อีก เท่าไหร่นะ worker อีก สามสิบ คนก็จะทำตาม quest หมด หมูใช้คนทั้งหมด สามสิบ สามสิบ คนนั้นต้องเพิ่มอันนี้ หมดแล้ว อืม การจะอัปเกรดเป็น worker ได้ต้องใช้ไม้สี่แผ่นนะฮะ ไม้แปรรูปสี่แผ่น เดี๋ยวเรารอรับซื้อมา โอเค ตอนนี้เรือเราก็จอดนิ่ง อืม โอเค ไป นี่ มันจะมี
Her Majesty's finest.
เอ็น พีซี มาซื้อขายกับเกาะของเราแล้วครับ ตอนนี้เรารับไม้อยู่ ห้าสิบ แผ่น จะเปลืองเงินนิดหน่อย อ่า แต่ไม่เป็นไร แป๊บเดียวก็ได้คืน
Self-made man, no shame in it.
นี่ หมูสองโลงไปก่อน
Wibbly if you like.
แล้วก็อันนี้ เป็นโรงทำ
How it'll be in the fairy tales.
โรงงานทำไส้กรอก อยู่ในวง อยู่ในวง โอเค
Ching.
โอ้ เจอเกาะใหม่นะฮะ
Princess brings a sense of magic to these shores.
เป็นเกาะของสีเหลือง แล้วก็อันนี้เป็นเกาะของสีฟ้า อ่า แล้วก็แต่ละเกาะเขาจะมี quest ให้นะฮะ ถ้ามี quest นี้ก็คือเราสามารถรับ quest ได้
Respect your betters. Let's see what you conjure up.
quest ก็ง่ายๆครับ เช่นไปเก็บของแล้วเอามาส่งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยทำกัน ตอนนี้เราปล่อยเรือไปก่อน โอเค ตอนนี้มีไม้สามสิบละ สร้างนี่ก่อน แล้วก็อัปเกรด worker เอ้ย ห้าสิบคนพอดีเลย จัด ไป
You have father's fortitude. These people will follow you as they once followed him.
A new milestone.
โอ้ ตอนนี้เมืองเราเป็น port town แล้วนะครับ ก็จะได้ เอ่อ พวกนี่ โบ๊ท ใบเรือแล้วก็ท่าเรือเพิ่มขึ้นมานะฮะ เดี๋ยววางแผนไว้ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ผมจะทำเป็นโกดังสินค้าเพิ่มขึ้นมานะฮะ วางไว้ก่อน ยังไม่ทำ เอาต้องการใบเรือ สี่อัน
Clearly, Uncle's intention is to keep us from ever owning a shipyard.
มาสร้างตรงนี้ก่อน เอาใบเรือไปสี่อัน ใช้อะไรมั่ง โอ้ ใช้คนห้าสิบคนนะ ใช้ worker ห้าสิบคนเลยนะ อืม ต้อง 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 ต้องรีบสร้างละ เกมนี้นะฮะ เรือเราจะมีทิศทางลมด้วยนะ นี่เราสามารถดูตรงนี้ ตอนนี้เรือเรากำลังต้านลมอยู่นะ อ่า เฮ้ย เราเจอโจรสลัด นี่ pirate ตอนนี้มันยังไม่ทำอะไรเรา เนี่ยมันก็จะช้าหน่อยเพราะว่าเราวิ่งต้านลมอยู่นั่นเอง ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน โบสถ์ไว้ตรงนี้ โอเค โบสถ์ใช้อะไรเนี่ย แผ่นไม้ยี่สิบแล้วก็อิฐยี่สิบห้าก้อน โอเค ต่อ ตอนนี้รู้สึกผ้าจะเต็มนะฮะ นี่ ขึ้นสัญลักษณ์สีฟ้าๆอย่างนี้ก็คือเต็มโกดังนั่นเอง นี่ครับ เมื่อเราปลดปลดล็อกไอ้เจ้า อันนั้นนะ อุตสาหกรรมได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถอัปเกรดได้นะ เดี๋ยวเรามาดูท่าเรือก่อน นี่ อัปเกรดท่าเรือใช้ไม้สิบแล้วก็อิฐสิบนะฮะ สิบห้าดิ เออ แล้วเงินอีก สองพัน นะ กดไปเลย ก็จะสามารถโหลดเพิ่มขึ้นมาได้อีกหนึ่งช่องนะฮะ น้อยจังเลย <laughs> แต่ก็ช่วยอยู่นะ อ่า ตอนนี้เริ่มมีไส้กรอกกินแล้ว อ๋อ แล้วก็อย่าลืมข้าวด้วยนะ เออ ข้าว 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 ปลูก ปลูกได้นะ เพราะเรามีอันนี้ Grain Facility อ่า ถ้าเกาะเพื่อนๆไม่มีเนี่ย ปลูกไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ปุ๋ย ข้าวจะสร้างได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ช่อง ถือว่าเยอะ เยอะเลย
So lovely to meet you, dear.
โอ้ตอนนี้เจอเกาะเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งแล้วครับ
Always watch your back.
ใช่อันนี้ไหม ไม่ใช่แฮะ หรือจะเป็นเกาะนี้ อ่า เป็นเกาะนี้นะครับ เป็นของสีน้ำเงินนั่นเอง โอ้โห เป็นไงเขามีโบสถ์แล้วอ่ะ เรายังไม่มีโบสถ์เลย สร้างไม่ทันนะฮะ เอ็น พี ซี มันสร้างไวเหลือเกิน ช่างมันครับ
Whatever you do, ma'am.
จะไปแข่งกับมันเหนื่อยเปล่า โอเค ห้าสิบคนแล้ว สร้างได้เลย ใบเรือสี่ใบ รอไปก่อน ใบเรือจะใช้ เอ่อ ขนสัตว์นะฮะ ก็คือไอตัววูตัวนี้ ไม่เป็นไร เรามีเยอะอยู่แล้ว สบายๆ นี่เราสามารถ copy อย่างนี้ได้เลย ป๊าบ วางไปเลย เป็นไง <laughs> น่าจะถึงจุด quest แล้ว นี่ไง เก็บของ เก็บของ แล้วก็เอามาส่งที่ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะ อ่า คนนี้ก็มี N ก็มี quest ให้เรา
Filial duties weigh heavy, a chill already thaws.
ถ่ายรูป Sailor Ship
Uh, throw it.
ถ่ายรูป
Where are my sails?
เรือเขา โอ้ คนนี้ quest ง่าย โอเค ตอนนี้ quest ใบเรือเสร็จแล้ว อ่ะ คุณลุงรับเลยครับ
Nothing you do will lift the cloud.
อ่ะ คุณลุงไปละ นี่นี่นี่คุณลุงไปละ แล้วก็ เอ่อ use
Haven't seen a prison transport of mine, have you?
a ship อ๋อไปช่วยเหลือ คนตกทะเล
If you do, be sure to return any salvage to me.
อ๋อ โอเค โอ เค เรือเรามีลำเดียว ค่อยๆกันนะ <laughs> เรา มีเรือลำเดียวนะ
From decay, you spread.
โอ้
A special edition!
อ๋อ เป็นข่าวหนังสือพิมพ์นะ
To meet our patron is
ฮะจะเพิ่มความสุข เวลามีข่าวดีๆอะไรแบบนี้ เออ มากันต่อเรื่องของข้าวนะฮะ ก็ต้องสร้าง เอ่อ ข้าวใช้ชาวนา ยี่สิบ คนนะ แต่อันนี้น่าจะไปไม่ถึง warehouse อ่ะ ผมสร้าง warehouse เพิ่มอีกสักหลังหนึ่ง เป็นบริเวณตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปย้ายกันที่หลังได้ เอ่อ อัปเกรด อัปเกรด สร้างนาข้าวขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมสร้างโรงงานโม่แป้ง อยู่ตรงนี้ อ่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวย โอเค โรงงานข้าว นี้ใช้ สิบคน ผมต้องมาไล่ ค่อยๆไล่เพิ่มทีละสิบ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ เออ โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ผับไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับ รับเพลิง เกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้ใช้ เอ่อ โรงงานทำขนมปังนะฮะ จึ๊บจึ๊บ โอเค มีสองโรงไว้ก่อน ใช้คน worker ห้าสิบคน
Greetings, fellow wizard.
โอเค ถึง quest แล้ว
My talent is already rubbing off on you.
ได้เงินมา สี่พันนะฮะ โอเค แล้วก็นี้ อันนี้จะเป็น เอ่อ
I'm here if you ever need a steady, albeit somewhat arthritic hand to guide you.
ที่ซื้อ ของ แล้วก็จะมีพวก item ไว้ใส่ใน เรือ แล้วก็ใส่ในไอเนี้ย trade union เนี่ยครับ อืม
Pull up your braces, Jolly Roger.
อันนี้มี quest ด้วย โห ยี่สิบสามก้อน เดี๋ยวเราซื้อจากนายแล้วเราก็ให้นายเลยดีกว่า <laughs> ก้อนละห้าสิบบาท ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย ได้สองพันเอง ได้สองพัน ฝั่งนี้บ้าง นี่ เพิ่มไปเลยเยอะๆ เพราะเดี๋ยวต้องสร้างตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไงล่ะ โอ้ ตอนนี้แถบเพิ่มขึ้นมาแล้วฮะ แถบเหล็ก สบู่ ปืน แล้วก็อันนี้เป็นของตกแต่งนะ น่าจะรับเหล็กได้แล้ว นี่ไง บาย ห้าสิบอัน นี่ ซื้อไว้ก่อน ได้ไม่ได้ไม่รู้ อ๋อ มี quest ที่เกาะ
These are good times. Help us out, will you, boss?
Find collect the worker อ่ะอ่ะเอาเอาโอเค อ๋อ อยู่ ใกล้ๆ ผับ
I know you're busy, but I've a favour to ask.
อยู่ใกล้ๆผับ อยู่ใกล้ๆผับ ไหนไหนไหน นี่ไง
A little love is all we ever
นี่ครับ ก็จะได้ สุ่มมาได้เป็นอะไรเนี่ย Equip in military ship อ๋อ ไว้ใส่ในเรือนะ Danger to sailor ship อ๋อ damage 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 อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย build build any pig farm silo เพื่อ อ๋อ ไซโล โอเค โอเค เก็ตแล้ว งั้นเราต้องขยายถนนไปตรงนี้ ปึ๊บ นี่ฮะ ไซโล คือตัวนี้ ไซโล ใช้อะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ใช้อิฐตั้งสิบก้อนนะ เปลืองนะเนี่ย อ่า โอเค โอเค ทำ quest ไปก่อน ก็สร้างอันนี้นะฮะ มันต้องอยู่ใกล้ๆ เอ่อ พวก warehouse ด้วยนะ จะได้เอาไอ้ตัวธัญพืชเนี่ย เข้ามาเก็บไว้ในไซโลได้ เออ อันนี้ยังไม่มีเลย กดซะหน่อย จะได้ทำขนมปังได้ นี่ฮะ มันก็จะเป็น เอ่อ
Something for all seasons.
กังหันลมหมุนนะ ที่ผมวางผิดทางหรือเปล่าเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ ไอ้นี่อยู่ข้างนอก บันไดอยู่ข้างนอก <laughs> ไหน ช่วยเหลือคนตกน้ำ
Save? Do you also then save us from a grievous injustice?
แล้วไงต่อ
Edward's charges against us are pure fabrication. The man is an imposter.
Imposter A man imposter
A letter. It bears Edvard's seal.
เอา ฮะ ไหนอะ จุดหมาย
Don't even think about sheltering Samuel's co-conspirators. Deliver them to prison at once, and I might lift your debt.
Open the letter. He's clearly up to no good.
อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือ
However much we despise Uncle Edvard,
อ่าน จดหมายไม่ใช่อ่านหนังสือเออ
it's criminal to go opening his private correspondence.
มา เรามาขี้โกงกันหน่อย ซื้ออิฐ
Fire runs wild. Fight this inferno fast.
ยี่สิบสามก้อน นี่ได้มา หนึ่งพัน แล้วเราก็เอามาส่งมัน
Majesty will soon be mentioning you. Had a rip-roaring
<laughs> ได้มาเป็น สองพัน เย่กำไร หนึ่งพัน เฮ้ย
Proper job.
ไฟไหม้เหรอ โอ้ มีไฟไหม้นะฮะ นี่ นี่ฮะ รถดับเพลิงเราทำงานแล้ว โอ้ ดี แอล ซี ลองทีมเกรน อ๋อ โอเค ปลดล็อก ดี แอล ซี ปลดล็อกขณะที่เรายังไฟไหม้อยู่เลย เรียกมาเพิ่มอีกหนึ่งคัน
Bish bang bibbly, there she blows!
เออ และขั้น worker นะฮะ สามารถทำเป็นพื้น เอ่อ พื้น พื้น พื้นอิฐอะ พื้นหินอะ อืม เป็นพื้นหินได้ จะเพิ่มระยะแล้วก็เพิ่มความเร็วนะ ก็เดี๋ยวผมอยากได้โบสถ์อะ โบสถ์ยังไม่เสร็จเลย สงสัยต้องซื้อว่ะ มันไม่พอ ซื้อสักห้าสิบก้อนมา เออ โอเค ไฟดับแล้ว ตีแน่ โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้โห เราเป็นร้อยคนเลยเหรอ เอาลงไปก่อน ลงไปก่อน ลงไปก่อน โอ้โห เยอะไป พี่ นี่แน่ ไปเปิดจดหมายอ่านกัน อะไรเนี่ย Governor Break One เอ่อ
It cannot be. These names are those father trusted most.
ทำไมอ่ะ จะให้เราเอา
Barristers, doctors, academics.
นักโทษไปที่ไหนเหรอ
Even I am astonished he could be this corrupt.
He certainly knows how to silence his
อันนี้ให้ที่คุก แล้วก็ให้ที่ตรงนี้ อ่า ให้ตรงนี้แล้วกัน
What is it you are bringing? Did he really? Oh dear. Best leave these poor people with me. I will tell Edvard that the death...
That was none of your business.
เฮ้ย
And what right has the Crown to meddle in my accounts? What right?
What's right?
We are all of us quite moved by your selfless actions. Your father would be proud.
I am so relieved our legitimacy is no longer in question.
อืม
Hurry! I already smell the tar.
Build Sailing
See, the masts are swaying from Father's study.
Ship โอเค โอเค ให้สร้างท่าเรือ ไม่ใช่ท่าเรือสิ เอ่อ ลงต่อเรือนะ นี่ไง เออ ยากไหมเนี่ย ลงต่อเรือ โอ้ my god คนร้อยคนแล้วก็อิฐยี่สิบห้า สงสัยผมต้องไปซื้อจากอันนี้แล้วมั้ง เพื่อความเร็ว ไม่งั้นช้าแน่ๆเลย นี่ไง นี่ไง ถ่ายรูป ถ่ายรูป
You'll soon be making a name for yourself.
Our city's historic first shipyard.
นี่ Phoenix from the Ash โอ้โหเป็นไง
We must document this moment in our first edition.
นกอมตะ เกิดจากขี้เถ้า เออ โอ้ ตอนนี้เข้า chapter ที่สองแล้วฮะ Sign of Fire อ๋อ สัญญาณแห่งเพลิงเหรอ ใช่ปะ <laughs> อาจจะไม่ใช่นะ
The perfect snapshot to illustrate history in the making.
โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่บทที่สองแล้ว นะฮะเดี๋ยวขอพักเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน
So you build ships like your father.
เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Well, the Queen is in the direst need of ships.
สวัสดี ครับ
Supporting her will go some way to healing the wounds of the past.
A commission for the royal fleet! And in such quantity! A rare honour indeed. The weaponry they ask for presents a problem. I'm not even sure we have an iron lode, do we?